มาพี่น้องมา บัดนี้สิพามาตรวจงานโอทีเด้อ เนี่ย เห็นไหมทุกคน สแตนเลสตัวกระจิ้วเดียวทุกคน ตัวนี้ก็ เดี๋ยวมาเดินดูฝั่งนี้ก่อน เห็นไหม งานก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อยู่สามชีวิตนะคะทุกคน สามชีวิตเด้อ วันนี้ลูกน้องก็อยู่อะ จวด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 พี่น้อง นี่แหละค่ะ ก็ตรวจงานโอทีลูกน้องค่ะ วันนี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนค่ะ ผู้บริหารสาวนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้บริหารสาวค่ะ กินอิ่มแล้วก็นอน นอนแล้วก็ลุกมาตรวจงานค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ